างประเทศเหรอ
ก็ไปหาลูกค้าไปเที่ยวบ้าง ไปเที่ยวกับทีมงานค่ะ
เวลาเราไปโดนด่วนดิ
<laughs> ไปเองไปนานจริง
นานมากไหม
ไปนาน
ไม่เห็นหนาบักด่วนนึง ไปแต่ครั้งไปเป็นสัปดาห์ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เป็นสัปดาห์เป็นสัปดาห์
ไปแบบเหมือนจะไม่กลับมาขอนแก่นเลยไหม โรงละครก็ไม่ค่อยไปหาเรา
ไป
ช้ำบ่เป็นน้ำมันช้ำบ่
ฉันกับยิมคือกัน
จิกมอน
จิกหมอน
ฝนตกทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวก็หยุดค่ะ
คุณลูกแก้วมาเนี่ย มือว่านนี่ฝนตกเบิดมือ
ใช่ไหมคะอันนี้
มือนี่เบิดตัวครับ
ไม่ตกค่ะ
มีแต่มือคืนปืมคืนซื่อๆ
เนี่ยเดี๋ยวฟ้าก็เปิด
เห็นไหมล่ะ
แล้วก็จอยกัน
เขาเรียกว่าฟ้าเป็นใจเนาะ
ใช่ฟ้าเป็นใจ
ฟ้าเป็นใจแบบว่า
ใช่
ให้มันลงตัวที่สุด กินครับกินอีกครับกินอีกคำหนึ่ง
เอา ไม่อันนี้คือจะให้ บิ๊กกิน อ่ะไป อ่ะกินหนึ่งคำแซ่บไหมอ่ะอ่ะน้องโป่ง
เอา
มังกูด กูด
เราทรงผมกับเพลงมันเข้ากันไหม
ใช่ต้องผมมาเป็นเขาจริง
ทรงผมกับเพลงเข้ากันไหม
น่ารักมาก
บอดคิดหอดเล่าได้เนาะ ก็เพลงหนาวโดดเนาะกี่วันกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ย
มันนานมันรู้สึกนานไหม
ถึงเดือนยังคะน้องแพรยังไม่ถึงเดือน
เดือนอยู่เด้อ
ไม่ถึง หรอป้านับวันนับปีพร้อมตีนับวันนับเดือน
ไรอยู่ไรมือไรเวียนอยู่
เอ้ย
อืม
<coughs> หน้าเหมือนกันมากคอยกับ
อ่านไหม อุ้ยจริงเหรอ
ลืมเบอร์แล้วพี่น้องไปโดนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อย่างนี้พอไปโดนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยคิดฮ้องเอาสั่น
ใช่ตา หน้าเหมือนกันไหมคะ
หน้าเหมือนกัน ฉ่ำบอพี่น้องฉ่ำบอ
ฉ่ำ
ไม่บางคนน่ะก็อยากให้มาไลฟ์สดกับคุณแก้วว่าอะไรลูกค้าก็ถามหา cushion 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 อยู่นั่นล่ะ
ใช่ค่ะ
ผมไม่อย่างดิ
ตามหาเยอะ
ฟ้าอะไรเนี่ยฟ้าอะไรขายเนี่ยมัน cushion เบิดแล้วผมมี cushion ใส่แล้วรอแป๊บไปต่างประเทศรอแป๊บส่วนคนที่มาเห็นบ่นี่ มาแต่เทื่อกับ มาที่นี่แล้วก็หายไปเลยไปต่างประเทศละ กว่าเพิ่นสิมาได้พี่น้อง
นี่แหละเดี๋ยวไลฟ์รอบนี้เสร็จก็ของก็จะโซเอาเพราะว่าของไม่น้อย แล้วก็จะไปต่างประเทศอีก
อีกแล้วเห็นไหม
เดือนปลายเดือนนี้แหละ
ลูกค้าก็รอ
จะไปจีน
ลูกค้าก็อยากใส่ cushion แต่ว่าที่อุบ ไปจีนฮ่องกงไปไต้หวันด้วยพี่น้อง เพราะแล้วมูเจ้าเวลาคนขายมูเจ้าต้องแบบว่า
ตุน
ตุนไว้ทุกรอบ ไม่แต่บางคนอ่ะเวลาเขาสั่งของนะเขาก็สั่งแบบ ตุนไว้นะแต่ว่าด้วยความตุนแล้วมันก็ใช้ทุกวันมันก็ตกเหมือนคือเก่ามันก็เหมือนคือเก่าพี่น้อง ขอคอมเมนต์หน่อยว่าลูกค้าที่ใช้ cushion โซเอ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
รีวิวให้หน่อยค่ะ
ขอคนละหนึ่งเมนคนที่ใช้จริง
ใช่ขอ ใช่ขอคนที่ไทยจริงเท่านั้น
คนที่ใช้ cushion โซเอแบบว่าจริงๆอ่ะ COMMENT เข้ามา COMMENT เข้ามาว่าใช้ดียังไง ขออ่าน COMMENT เดี๋ยวบอ ตอนนี้ก็ดีตาเบิ้งขึ้นกันพี่น้อง
ไม่เห็น เคยเห็นแต่ว่าน่ารักน่ารักมากครับ
ผู้อยู่ทั้งบ้านก็เขินนั่งมันสั่นห้ามเขินเราจะไม่เขินเราจะธรรมชาติที่สุด นะครับ
ธรรมชาติที่สุดก็คือ เขินอันนี้เขิน
ถ้า คนเราน่ะถ้าไม่มีอะไรมาเวลามองหน้ามันจะไม่เป็นไร คนจะมองออก
ถ้ามีอะไรล่ะ
เราลองมองหน้าไหม
แต่ว่าอันนี้มีอะไร
ชนะ ชนะนะ
5 วิ
บ่ไหวพี่น้อง ใช้ดีมากค่ะน่ารักมากค่ะ <coughs> คือใครที่แบบว่า เนี่ยกำลังเม้นอยู่คือ ลูกค้าใช้จริงบ่มีหนามาเพราะว่าสินค้าเรา มีแต่คนใช้จริงหมดเลยที่สำคัญรีวิวใน TikTok เนี่ยคือสุดๆเวลาลงคลิปเนี่ยยิ้มเปื่อยๆเพราะว่าอย่างดีเขาจะอุ้ยใช้ดีมากไม่ผิดหวังที่ใช้ตามน้องวิกอย่างนั้นอย่างนี้ไอเราก็รู้สึกแบบ
เยอะมาก
เวลาเราอ่านน้องมันก็รู้สึกดีไหม
ใช่ค่ะ ตั้งใจทำ product นี้มากเลยต้นทุนก็สูงสูง
ราคาก็ถูกถูกแต่ว่าขายถูกถูก
ถูกถูก
ยิ่งวันนี้ยิ่งมีถูกนะเพราะ
อย่าว่
เอา
จัดโปร
า
วันนี้ถ้าขอราคาแบบว่าปูก็จะมีอยู่ใช่ไหมนี่
เดี๋ยวนะวันนี้จะขายของเหรอคะ วันนี้จะจัดโปรให้เหรอคะ
ไม่ถ้ามาแล้วไม่ขายก็โดนด่าไหมหรือยังไง
อ๋อ
ให้บอสบิ๊กจัดโปรให้เลยค่ะ
ฮะอะบอสบิ๊กเหรอคะไม่
ใช่ค่ะให้บอสบิ๊กไม่ให้ค่ะใช่ค่ะ
ปูตามใจฉันบอก
โบราณฉัน
โอ้โห ผมขอ cushion นะครับ เบื้องหน้าพี่น้องความฉ่ำระยะ100 เมตร หน้าฉ่ำ100 เมตร มีอยู่จริง
ฉ่ำ100 เมตรจริงหน้าแก้วก็ฉ่ำอันนี้คือแก้วใช้เบอร์หนึ่งวันนี้ก็ใช้เบอร์หนึ่งนะใครผิวขาวคือกดเบอร์หนึ่งได้เลยนะแต่อย่าเพิ่ง
เบอร์หนึ่ง
ใช่
มันมี3 เบอร์เนาะ
ตอนนี้มีสี่
โอ้ยมี4แล้วนะ
แล้วค่ะเขาทำเฉดมาเพิ่มอีก
เพราะว่าเอาใจแบบ
เฉด สาวผิวเข้ม
สาวผิวเข้มเพราะว่าที่ผ่านมาแบ่บคนที่ผิวเข้มจริงๆอ่ะ
ใช
หาใส่บ่ได้
ถูกค่ะ
ก็เบอร์3ก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็อยากให้เป็นมีเบอร์4ด้วยเนาะ
ถูกค่ะ
ลูกค้าก็เลยแบบขอเขามาพอลูกค้าขอเขามา คุณแก้วก็คือ ทำออกมาปั๊บเดียวได้เลยแป๊บเดียวอีหลีพี่น้อง
พับเดียว
ใครอยากได้โปรขอเม้นก่อน ขอดูเม้นก่อนว่าใครอยากได้โปรโมชั่น ผมขอเบิ้งโปรกัน ว่าใครอยากได้โปรโมชั่น แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะได้โปรไหนเพราะว่าสินค้าก็ไม่เยอะอีกแล้ว
ใช่ค่ะเหลือไม่เยอะ
แล้วก็ขยันไปต่างประเทศพี่น้องสินค้ากับใครมีลูกค้ากับจุ่มอยากใส่
แล้วผลิตเองด้วยนะ แล้วทำโรงงานเองด้วยนะไปก็คือแบบว่า
เห็นไหมล่ะ คนทำงานเองแล้วก็ผลิตเอง แล้วก็ไม่อยู่
ไม่อยู่
ใช้ดีมากค่ะไม่ติดแมส พี่น้องอันนี้คือ cushion ที่แบบว่า จบครบในหนึ่งตลับ หน้าของเราตื่นขึ้นมาเนาะทุกๆวันอาจทำอะไรบ้างทาบำรุง
ใช่ค่ะกันแดด
ทากันแดดทารองพื้น
ถูก
ตบแป้ง <coughs> ทำไมชีวิตยากทำไมชีวิตยากขนาดนั้นน่ะ
หลายขั้นตอนแล้วก็สเปรย์น้ำแร่
เห็นบอก
เยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดเรามี cushion โซเอเราจะ
ไม่ต้องมีสักอย่างมีแต่อันนี้แหละนี่
อันเดียว
จบเพราะมันกันแดดในตัวด้วย มีทั้งกันแดดในตัวจะให้เบิ่งเด้อ มีกันแดดในตัว มีกระจกให้ด้วย
ใช่อันนั้นเบอร์ 3
แล้วตลับน่ะตลับคือแบบว่า เลิศพี่น้องถือไปเนี่ยไม่อายใครเพราะมันหรูหรามาก เนี่ยนี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อ cushion เนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวจะจัดโปรให้เลยนะคะบอสบิ๊ก
เบิ่งเด้อ
บอสบิ๊กจะจัดโปรมาเลย แต่ว่าบอกเดี๋ยวแก้วจะแบบให้ดูสินค้าไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าจะไม่ขายของเนาะก็เอาโลด
มีคนอยากได้เยอะมาก
อยากขายก็จัดไปโลด
เขาก็อยากหนาสามคือคุณเกี่ยวเนาะ
ยาสาเหตุให้มันขาดทุนเด้อรอบที่แล้วไม่มีรอบไหนไม่ขาดทุน
ไม่แต่ว่าคุณแก้วแกมาแกขาดทุนแกก็ไม่เคยซีเรียส
ใช่
แต่ว่าถ้าคนอื่นอ่ะแกไม่ให้จัดหรอกถ้าเป็นผมแกก็ให้จัดอยู่
นั่นแน่
อุ้ย อันนี้คือตัวบังคับนี่
ตบค่ะ ได้ไหมอันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งนะเห็นไหมทุกคน cushion มันจะเป็นแบบ
เดี๋ยวผมปักหมุดให้
สีที่เล่นแสงสวยมากใครที่หา cushion แบบว่าหน้าผ่องเนี่ยอันนี้คือก็ใช้เบอร์หนึ่งนะอันนี้เสร็จผิวหน้าแก้วใครที่ผิวขาวใช้เบอร์หนึ่งได้เลยนะคะจะเล่นแสงสวยมากเป็น cushion ที่แบบว่าเหมือนเราแบบติดสปอตไลท์บนผิวหน้าของเราอ่ะทุกคนแล้วก็มีบำรุงด้วยนะคะสารสกัดนะแก้วนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็เกาหลีนะคะ nano white alpha arbutin ผิวบางสามารถใช้ได้เพราะตัวนี้เป็น cushion vegan เด้อนะคะแล้วก็มีกันแดดด้วยมีกันแดดด้วย
เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้พี่น้องแล้วก็ขึ้นบนแคปชั่นไฮเดอร์นะฮะ
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะอันนี้เดี๋ยวแบบ จะจัดโปรอยู่ใช่ไหมคะจะจัดโปรจุกเลยใช่ไหม
ขอแน่จากจุกๆครับเพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้มาครั้งหนึ่งก็อด นิดนิดหน่อยเนาะคุณแก้วเนาะ
แล้วถ้าเกิดจะมา ทุกวันทุกอาทิตย์อะค่ะ
ได้ครับ จะมาจริงหรือเปล่าล่ะเอา อีหลีนี่แต่ตัวเฮา จะมาวันนั้นมาวันนี้ไม่มาแล้วมันเป็นธุระอย่างนั้นนี่ ตลอดเลย
ไม่คิวเธอก็เยอะไง
ใช
เอ่ อคิวว่างไม่ตรงกันสักที
เดี๋ยวผมจะปักผมจะปักให้มีคนอยากได้เยอะมากตอนนี้แต่ว่าใครทันก็ทันเนาะเพราะว่าใครกดทันก็ทันใครโอนไปก็ทันพี่น้อง
ใครทันก็ทานนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคือถ้าเกิดมาเจอบิ๊กนะคะบอสบิ๊กนะคะเขาจัดโปรโมชั่นจุกอยู่แล้วปกติแก้วเนาะไม่ได้จัดอะไรเลยก็คือขายราคาปกตินะคะแต่ถ้าเกิดมาเจอกันนี่คือแบบว่าต้องเอาแบบราคาที่มันแบบจึ้งที่สุด
เอาราคาที่แบบว่า
ไม่ต้องรอที่อื่นนะไม่ต้องรอแบบเอ้ยแบบเอ้ยไปเดี๋ยวแบบบอลลูกแก้วจะจัดโปรโมชั่นไม่มีค่ะแก้วไม่จัดราคาขนาดนี้ค่ะนี่เลยค่ะคนนี้เขาจัดเองค่ะใครอยากได้ราคานี้ต้องอยู่ในไลฟ์สดนี้เท่านั้น
อันนี้คือบุญให้ผมใช่ไหมนี่ เพราะผมรู้ราคา
ก็